สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย เธอก็ได้พบกับเป้ยเป้ยและฮั่วหวีเฮากับผู้อาวุโสเสียนส่วนที่อยู่ข้างๆเธอ โรงเรียนสื่อไหลเคอคิดแผนของพวกเขาขึ้นมา หลังจากพูดคุยกันอย่างถี่ถ้วนหากพวกเขาพร้อม และหากผู้อาวุโสเสียนเป็นผู้นำกลุ่มแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จักรวรรดิสุริยันจันทราจะเก็บพวกเขาไว้ที่นี่ หากพวกเขาต้องการ แม้แต่พรหมยุทธ์ระดับสูงสุดก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ พวกเขาอยู่ในเมืองรุ่งเรือง และจักรวรรดิสุริยันจันทรา ต้องปกป้องบุคคลระดับสูงเหล่านี้ จากการต่อสู้เพื่อชีวิตของพวกเขา และสร้างความเสียหายเพื่อเป็นหลักประกัน หากกลุ่มของอัครพรหมยุทธ์และราชทินนามพรหมยุทธ์คลั่งเมืองรุ่งเรืองจะพังยับเยิน นั่นไม่ใช่สิ่งที่สวีเทียนหรันอยากเห็นฮั่ววี่เฮานั่งลงและไม่กล้าที่จะชะลอความเร็วในการสร้างของเขาเลย ทุกองค์ประกอบและวิธีการทำล้วนอยู่ในใจของเขาอย่างมั่นคง และทั้งหมดที่เขาต้องทำคือประดิษฐ์มันให้เร็วที่สุด แม้ว่าเขาจะไม่มีมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิต แต่ฮั่ววี่เฮาก็ใช้มีดแกะสลักคุณภาพสูงอีกอัน ฝุ่นโลหะและอนุภาคต่างๆ บิน ไปทั่วที่บนโต๊ะประดิษฐ์ของเขา อีกด้านหนึ่งณที่เมืองรุ่งเรือง เอาละระวัง ประตูแดงขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาพังทลายลงในที่สุด พลังวิญญาณของฮั่ววีเฮาแสดงให้เห็นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่ประตูยังคงล้มลง ลำแสงสีขาวอันน่าสยดสยองพุ่งออกมาจากทางด้านในทันที พุ่งตรงไปยังหวังชิวเอ๋อซึ่งยังคงมีมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตอยู่ในมือของเธอ หวังชิวเอ๋อบนอย่างเย็นชา ขณะที่ดวงตาที่มีเสน่ห์ของเธอจดจ่ออยู่กับแสง เธอไม่ได้หลบเลยแต่เธอวางหอกมังกรทองของเธอในแนวตั้งตรงหน้าเธอ และปิดกั้นลำแสงสีขาวที่น่าสยดสยอง หอกมังกรทองของเธอพึงดูดซาบพลังแห่งชีวิตที่เป็นโลหะจำนวนมากและขณะนี้มันสว่างไสวและเป็นประกายมาก จนดูเหมือนว่าเปลี่ยนเป็นดวงอาทิตย์ หอกส่องเข้าไปในทุกซอกทุกมุมในมุมมองของทุกคน และทุกอย่างก็ถูกย้อมด้วยสีทองเจิดจ้า เธอไม่ได้หลบเพราะฮั่ววีเฮาเตือนเธอว่าเธอต้องป้องกันกับดักเครื่องมือวิญญาณทั้งหมดที่คนข้างในจะใช้กับเธอ หวังตงเอ๋อหมอบอยู่อีกข้างหนึ่ง ปีกของเธอกลางออกด้านหลังของเธอ ขณะที่ร่างอันสง่างามของเธอลอยอยู่เหนือพื้นดิน ปีกของเธอเหมือนใบมีดสังหารขนาดมหึมา เมื่อเธอฟันเข้าหาคนตรงหน้า พวกเขาต่อสู้กับชายวัยกลางคน ที่ดูเหมือนเขาอายุ ห้าสิบ ปี และมีเครื่องมือวิญญาณมากมาย ในเวลานี้ชายวัยกลางคนคนนั้น ไม่ได้ให้ความสนใจมากนักกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประตูใหญ่ในตอนแรก แต่ถ้าว่าสีด้านใดของประตูเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเวลาผ่านไปและโลหะที่ผุพังก็เตือนเขาในที่สุด ชายวัยกลางคนคนนั้น เป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ในโกดังสอง แต่เขาเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ มหาปราชญ์วิญญาณคนนั้นได้สัมผัสประตูอย่างระมัดระวังและพบผงโลหะและเศษโลหะในทันที นี่เป็นครั้งแรกที่มหาปราชญ์วิญญาณคนนั้น เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นและเมื่อเขาพยายามเปิดประตู เขาตระหนักว่ากลไกของประตูไม่ทำงานอีกต่อไป มหาปราชญ์วิญญาณคนนั้นไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาไม่ส่งเสียงเตือนโดยเร็วที่สุด เขาจ้องไปที่ประตูอย่างสงสัยและตกตะลึง ขณะพยายามเปิดประตู ในขณะนี้มีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตได้ดูดซับพลังชีวิตจากประตูใหญ่มากพอ โดยไม่สามารถสลายได้อีกต่อไป มหาปราชญ์วิญญาณรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ และติดอาวุธให้กับตัวเอง กลไกการป้องกันของเครื่องมือวิญญาณของโกดังระดับสองนั้น เข้มงวดกว่าโกดังแรกมาก แต่สัญญาณเตือนภัยอยู่ภายในประตูหลักของโกดังสามและมีเพียงสัญญาณเตือนเท่านั้น ที่สามารถเข้าถึงโลกภายนอกได้ทุกคนที่ยืนเฝ้าอยู่ที่นี่ก่อนหน้านี้ได้รับการแจ้งเตือนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในพระราชวังผ่านกลไกการเตือนภัยนี้มหาปราชญ์วิญญาณพึงจะวิ่งเข้าไปในประตูที่สามเมื่อประตูด้านหน้าของเขาพังทลายลงอย่างกระทันหันและเขาก็เกือบจะยิงรังสีที่ทำให้แก่สาราของเขาโดยไม่รู้ตัวน่าเสียดายที่เขาต้องเผชิญกับหอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อมหาปราชญ์วิญญาณคนนี้ซึ่งเป็นวัยกลางคนประสบการณ์ของเขามากมายและเขาไม่ได้ดูถูกคู่ต่อสู้ของเขาแม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับเด็กสาวสามคนเขาเปิดใช้งานเครื่องมือวิญญาณทั้งหมดของเขาในครั้งเดียวแล้วเริ่มถอยให้เร็วที่สุดในทันทีเขามีหนึ่งเป้าหมายมีกับดักมากมายที่ตั้งขึ้นรอบๆโกดังที่สองและเขาแค่ต้องล่อศัตรูของเขาเข้าไปข้างในและกระตุ้นกับดักเหล่านั้นกับดักจะทำร้ายคู่โจมตีของเขาอย่างแน่นอนแม้ว่าพวกเขาจะเป็นราชทินนามพรหมยุทธ์นอกจากนี้เขาไม่รู้ว่ามีผู้บุกรุกกี่คนดังนั้นทางเลือกที่ดีที่สุดของเขาคือส่งเสียงเตือนโดยเร็วที่สุดเขาตัดสินใจด้วยเหตุผลเหล่านี้และรีบถอยหลังให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หวังตงเอ๋อนั้นเร็วมากแต่มหาปราชญ์วิญญาณคนนี้มีเครื่องมือวิญญาณระดับเจ็ดเขาถูกโจมตีโดยไม่ทันระวังและเขาไม่มีเครื่องมือวิญญาณที่ทรงพลังเป็นพิเศษที่ใช้ในการโจมตีแต่ร่างกายของหวังตงเอ๋อไม่แข็งแรงพอที่จะทนต่อการโจมตีของเขาหวังตงเอ๋อปลดปล่อยการต่อสู้หลังสตรีมังกรแสงแห่งเทพธิดาผีเสื้อที่เป็นประกายถูกปลดปล่อยออกมาเพื่อป้องกันตัวเองจากการโจมตีของคู่ต่อสู้ขณะที่เธอฟาดด้วยปีกสังหารของเธอวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดคนนี้อาจจะหนีรอดได้ถ้าฮั่ววีเฮาไม่อยู่ที่นั่นแต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮาจะไม่วางแผนการต่อสู้ของพวกเขาอย่างมีกลยุทธ์ได้อย่างไรในขณะที่เขาได้ลอกตำแหน่งของคู่ต่อสู้แล้วแสงสีดำแผ่กระจายไปทั่วอากาศโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าและหม้อขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นอย่างแม่นยำในเส้นทางที่วิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดต้องผ่านในการล่าถอยของเขาการป้องกันของหม้อสะกดวิญญาณสามสิบชีวิตของเชียวเชียวมีประสิทธิภาพอย่างมากโกดังที่สองคล้ายกับโกดังแรกและมีกลไกอัตโนมัติจำนวนมากวางอยู่บนพื้นเครื่องมือวิญญาณจะถูกกระตุ้นและมุ่งโจมตีไปที่ใครก็ตามที่เหยียบย่ำกลไกอัตโนมัติเหล่านี้ฮั่ววีเฮาได้ใช้พลังทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อสะกดรอยตามหลี่ชงมาที่นี่และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงค่อนข้างคุ้นเคยกับโกดังที่สองภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หม้อขนาดใหญ่ถูกวางไว้ตรงจุดที่มหาปราชญ์วิญญาณสามารถหลบหนีได้อย่างปลอดภัยมีที่ว่างรอบๆหม้อแต่นั่นเป็นช่องว่างที่เป็นที่ตั้งของกับดักมหาปราชญ์วิญญาณจะนำความตายมาสู่ตัวเขาเองถ้าเขาบังเอิญไปเหยียบหนึ่งในกลไกที่กระตุ้นกับดักเหล่านั้นมหาปราชญ์วิญญาณคนนี้ค่อนข้างอ่อนไหวและเขารู้สึกท้อแท้จนอยากจะอาเจียนเป็นเลือดเมื่อหม้อขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาเขากระโดดขึ้นทันทีและพยายามกระโดดข้ามหม้อแต่เชียวเชียวจะให้โอกาสเขาได้อย่างไรหม้อสะกดวิญญาณของเธอซ้อนกันเหมือนพีระมิดขณะที่พวกมันขวางทางเขาและตัดทุกจุดที่เขาสามารถหลบหนีไปได้รอบหม้อเกือบแตะเพดานมหาปราชญ์วิญญาณเริ่มกังวลและสิ้นหวังเล็กน้อยแสงประทุออกมาจากเครื่องมือวิญญาณบนร่างกายของเขาและทรงกลมโลหะสีแดงเข้มก็ปรากฏขึ้นในมือของเขานั่นมันระเบิดระดับเจ็ดเขาไม่กลัวที่จะทำร้ายทุกอย่างที่นี่เหรอฮั่ววีเฮาพึมพำอย่างเงียบๆเขาส่งข้อความถึงหวังชิวเอ๋อและหวังตงเอ๋อผ่านการตรวจทางจิตวิญญาณของเขาว่าเจ้าสองคนกำลังรออะไรอยู่เจ้าต้องการให้ทุกคนตายที่นี่จริงๆเหรอดวงตาของหวังชิวเอ๋อลังเลเล็กน้อยแต่ความลังเลของเธอก็หายไปเมื่อเธอแตะเท้าบนพื้นและเดินตามหลังตงเอ๋อให้เร็วที่สุดเธอโยนมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตในมือของเธอและมีดแกะสลักก็พุ่งออกมาจากมือของเธอราวกับลำแสงสีเขียวมหาปราชญ์วิญญาณข้างหน้าพวกเขา มีวงแหวนวิญญาณเจ็ดวง อย่างไรก็ตาม มหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนของจักรวรรดิสุริยันจันทราไม่สามารถวัดได้ด้วยเกณฑ์เดียวกันกับวิญญาณจารย์เจ็ดวงแหวนทั่วไปตราบใดที่พวกเขาเป็นวิศวกรวิญญาณเหตุผลก็เพราะมาตรฐานของพวกเขาไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันพูดง่ายๆก็คือมหาปราชญ์วิญญาณคนนี้คงไม่มีทางที่จะสู้กับหวังชิวเอ๋อถ้าเขาต่อสู้กับเธอแบบตัวต่อตัวในพื้นที่การต่อสู้ที่จำกัดเขามีข้อได้เปรียบที่วิศวกรวิญญาณมักมีแต่เขาก็มีจุดอ่อนทั้งหมดของพวกเขาและจุดอ่อนหลักของพวกเขาคือเวลาตอบสนองไฟเขียวกระพริบเร็วเกินไปความแข็งแกร่งของหวังชิวเอ๋อนั่นไม่มีใครเทียบได้และมหาปราชญ์วิญญาณคนนี้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของแสงต่อหน้าเขาในขณะที่ทรงกลมโลหะที่เขาเพิ่งดึงมาได้นั้นลอยขึ้นไปในอากาศเพียงสามฟุตก่อนที่แสงสีเขียวจะกระทบกับมันมีดแกะสลักนั้นเหรอในสูตรมหาปราชญ์วิญญาณที่เป็นวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดก็บอกได้ว่าวิศวกรวิญญาณมีความอ่อนไหวเป็นพิเศษต่อมีดแกะสลักดังนั้นเขาจึงตกตะลึงชั่วขณะเมื่อเห็นภาพนั้นมีดแกะสลักสีเขียวปล่อยแสงสีเขียวในทุกทิศทางเมื่อเขามองดูในขณะที่ระเบิดระดับเจ็ดที่เขาโยนออกไปในชั่วพริบตาเปลี่ยนเป็นทรงกลมแสงสีเขียวก่อนที่มันจะหายไปในอากาศเป็นไปได้อย่างไรวิศวกรวิญญาณคนนั้นตัวแข็งทื่อและปฏิกิริยาแรกของเขาคือการปกป้องตัวเองแสงสีทองส่องทั่วร่างกายของเขาเป็นเกราะป้องกันคงกระพันซึ่งคงอยู่เป็นเวลา สิบห้า วินาทีที่ส่องแสงระยิบระยับความคิดแรกของเขาในช่วงเวลาเช่นนี้คือวิธีที่เขาจะเอาตัวรอดนอกจากนี้เขาเชื่อว่า สิบห้า วินาทีก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะกระตุ้นกลไกเครื่องมือวิญญาณรอบๆตัวเขาและเขามั่นใจว่ากับดักเหล่านี้เพียงพอที่จะหยุดคนเหล่านี้ได้แต่ถ้าว่าเขามึนงงอีกครั้งในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้เขาตกตะลึงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าเขานั้นแปลกประหลาดและไร้กาจเกินไปมีหญิงสาวคนหนึ่งที่มีผมยาวสีฟ้าอมชมพูพลิ้วไหวกำลังไล่ตามหญิงสาวอีกคนที่มีปีกกางออกทั้งคู่ดูเหมือนกันหมดและทั้งคู่ก็สวยและมีเสน่ห์มากเมื่อหญิงสาวที่ขึ้นมาจากด้านหลังเหวี่ยงหอกออกไปในมือข้างหน้าก่อนจะชบลงต่อหน้าหญิงสาวอีกคนหญิงสาวคนนั้นจึงสวมกอดหญิงสาวอีกคนที่มีปีกผีเสื้ออยู่ข้างหน้าเธอแน่นแสงสีทองระยิบระยับและทำให้วิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดคนนี้ตาพร่าในทันทีและคลื่นกระแทกมหาศาลก็พุ่งเข้ามาหาเขาจากด้านหลังเกราะป้องกันคงกระพันของเขาสามารถปกป้องร่างกายของเขาได้แต่ไม่มีอะไรที่สามารถทำได้กับผลกระทบอันยิ่งใหญ่จากคลื่นกระแทกเช่นนี้เขาทำได้เพียงพึ่งพากำลังของตนเองเพื่อปกป้องตัวเองเกราะป้องกันคงกระพันของเขาผ่อนคลายเล็กน้อยและทำให้เขาสะดุดไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวในช่วงเวลานี้เองที่ร่างทั้งสองที่รวมเข้าด้วยกันได้เปลี่ยนไปต่อหน้าเขาปีกผีเสื้อสีน้ำเงินสีทองกลายเป็นสีทองเจิดจ้าขณะที่เส้นที่ไหลลื่นปรากฏบนปีกผีเสื้อที่มีเสน่ห์เมื่อปีกบนสองปีกของเธอแตกออกกลายเป็นสี่ในขณะที่ปีกกลางเลื่อนลงเพื่อให้มีที่ว่างสำหรับคู่ใหม่และใหญ่กว่าเมื่อก่อนมากพวกมันเป็นปีกมังกรขนาดเล็กและชัดเจนนอกจากนี้ปีกเหล่านี้ยังปกคลุมไปด้วยเกล็ดมังกรสีทองรูปเพชรมีปีกมังกรหกปีกมีปีกมังกรทองหกปีกจริงๆลักษณะที่มีเสน่ห์ของเธอไม่เปลี่ยนแปลงและผมยาวสีน้ำเงินอมชมพูของเธอก็ไม่ต่างจากเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มีชั้นที่เหมือนคริสตัลอีกชั้นหนึ่งบนร่างกายของเธอเส้นผมทุกเส้นของเธอโปร่งแสงราวกับว่าพวกมันถูกสร้างขึ้นจากตาข่ายคริสตัลและเฉดสีฟ้าอมชมพูที่ไหลเวียนอยู่บนผมทุกเส้นราวกับเป็นแสงไฟ ผมยาวของเธอพลาดไปข้างหลังและปีกมังกรสีทองของเธอก็กลางออกในขณะที่ร่างกายของเธอสูงกว่าเมื่อก่อนมากกอสีทองปกคลุมทั้งตัวของเธอและวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดคนนั้นก็เห็นว่ากอนั้นประกอบเข้าด้วยกันด้วยเกล็ดที่ละเอียดอ่อนและกระทัดรัดเธอไม่มีหมวกป้องกันแต่เธอสวมที่คาดผมแปลกๆมีหัวมังกรสีทองปักอยู่ตรงกลางมีปีกผีเสื้อสองปีกอยู่แต่ละข้างหญิงสาวที่สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อคนนี้ยกมือขวาของเธอขึ้นซึ่งตอนนี้มีเกล็ดมังกรอยู่รอบๆแขนและเอื้อมมือไปหาหอกมังกรทองที่อยู่ข้างหน้าเธอเสียงคำรามของมังกรที่คมกริบดังก้องไปทั่วโกดังที่สองในเวลาต่อมาเสียงสีทองก็กระพริบเมื่อลำแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนตกลงมาบนเกราะป้องกันคงกระพันตรงหน้าเธอแสงสีทองระยิบระยับทำให้ร่างกายของวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดหย่อนยานและขาดความกระตือรือร้นแต่ในช่วงเวลานี้เองที่หอกมังกรทองแทงเกราะป้องกันคงกระพันสีทองของเขาครั้งแล้วครั้งเล่าได้ยินเสียงกรีดร้องและวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดคนนั้นมองอย่างเหลือเชื่อเมื่อแสงสีทองจุดชนวนต่อหน้าเขาเขามีศรัทธาอย่างสมบูรณ์ในเกราะป้องกันคงกระพันระดับเจ็ดของเขาแต่มันกินเวลาไม่ถึงสองวินาทีเขาไม่มีเวลามากพอที่จะฟื้นตัวจากอาการมึนงงของเขาและเขามึนงงขนาดไหนก่อนที่เกราะป้องกันคงกระพันของเขาจะถูกกำจัดเกราะป้องกันคงกระพันอัตโนมัติระดับเจ็ดของเขาถูกเจาะทะลุทันทีมังกรทองหกปีกอะไรนี่คืออะไรนี่เป็นความคิดสุดท้ายที่ผ่านหัวของวิศวกรวิญญาณระดับเจ็ดเขาคิดอะไรไม่ออกหลังจากนั้นเพราะโลกทั้งใบกลายเป็นความมืดมิดต่อหน้าต่อตาเขาแสงสีทองวนเป็นวงกลมแล้วส่งกลับผ่านหอกมังกรทองและหญิงสาวที่สวยน่าหลงไหลก็ยืนหยัดอย่างสนงในโกดังที่สองเมื่อแสงสีทองจางจางรดรอดออกมาจากร่างกายของเธอเธอชี้หอกในมือลงตามแนวทแยงมุมและดวงตาของเธอดูหมิ่นดูแคลนดวงตาของเซียวเชียวเบิกกว้างและมึนงงแม้แต่ฮั่ววีเฮ่าในรูปแบบจิตวิญญาณของเขาก็ยังต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เขาเพิ่งเห็นเขาเป็นคนวางแผนการหลอมรวมนี้แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นมันจริงๆใช่นี่เป็นการผสมผสานระหว่างหวังชิวเอและหวังตงเอ๋อและนี่คือทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาฮั่ววีเฮ่านึกถึงชื่อที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเขาในขณะนี้เขาเรียกมันว่าการแปลงร่างของมังกรผีเสื้อทองคำมีเพียงคำเดียวที่หายไปจากชื่อนี้เมื่อเปรียบเทียบกับทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้สามคนและความแข็งแกร่งของมันก็ได้กว่าเมื่อเปรียบเทียบกันอย่างแน่นอนฮั่ววีเฮ่าได้คำนวณพลังที่พวกเขาปลดปล่อยออกมาเมื่ออยู่ในการแปลงร่างมังกรผีเสื้อสีทองสีม่วงหลังจากจบการแข่งขันหลังจากนั้นเขามั่นใจว่าความแข็งแกร่งที่พวกเขาครอบครองในสถานะนั้นอยู่ใกล้จุดสูงสุดของวิญญาณพรหมยุทธ์แปดวงแหวนที่สามารถเข้าถึงได้ว่าแม้สถานการณ์ดังกล่าวจะยากที่จะทำซ้ำแต่นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเขาสามารถทำได้ในตอนนั้นอย่างไรก็ตามการแปลงร่างมังกรผีเสื้อทองคำนี้เป็นทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดที่พวกเขาสามารถปลดปล่อยได้ในขณะนี้หอกมังกรทองเกือบจะเหมือนกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์และตราบใดที่พวกเขาเผชิญหน้ากับศัตรูมากพอและหากศัตรูเหล่านี้เสียชีวิตด้วยมือของพวกเขาในเวลาต่อมาหญิงสาวทั้งสองสามารถรักษาทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาได้เป็นเวลานานกว่ามากในการต่อสู้มากกว่าคนส่วนใหญ่ฮั่ววีเฮ่ารู้ได้อย่างไรว่าหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อสามารถปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมแบบนี้ได้เหตุผลก็ง่ายๆเขาสามารถหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้ของตัวเองกับหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อได้ร้อยปีเช่นในขณะที่ทั้งสามคนสามารถปลดปล่อยทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธสามคนได้ถึงจะแปลกถ้าหวังชิวเอ๋อและหวังตงเอ๋อไม่สามารถหลอมรวมกันได้ฮั่ววีเฮ่าเริ่มสงสัยอย่างแท้จริงในขณะนั้นว่าหวังตงเอ๋อและหวังชิวเอ๋อเป็นพี่น้องทางสายเลือดจริงหรือไม่ พวกเขาดูคล้ายกันมากและวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาก็สามารถหลอมรวมกันได้ไม่มีความเป็นไปได้อื่นใดที่เขาสามารถคิดได้นอกจากความจริงที่ว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกันทางสายเลือดตอนนี้ใครเป็นคนควบคุมระหว่างเจ้าสองคนฮั่ววีเฮ่าถามโดยไม่รู้ตัวข้าข้าเสียงทั้งสองมีเสน่ห์อย่างยิ่งแต่เสียงทั้งสองก็สามารถแยกจากกันได้เสียงของหวังตงเอ๋อนั้นคมชัดและน่ารักในขณะที่เสียงของหวังชิวเอ๋อมีความเย่อหยิ่งเย็นชาฮั่ววีเฮ่ามีอาการปวดหัวถ้าเขาไม่ต้องการความแข็งแกร่งที่ดุร้ายของหวังชิวเอ๋อเขาคงไม่พาเธอมาด้วยในวันนี้ข้ารับผิดชอบความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดในขณะที่เธอควบคุมการโจมตีด้วยพลังอื่นๆและความสามารถเสริมอื่นๆทั้งหมดเสียงของหวังชิวเอ๋อที่ดังขึ้นอีกครั้งและเธออธิบายสถานการณ์อย่างถูกต้องความคิดปรากฏขึ้นในหัวของฮั่ววีเฮาถ้าเจ้าสองคนสามารถประสานงานกันได้ดีนั่นมันจะดีกว่าคนเดียวที่ควบคุมทักษะการหลอมรวมของเจ้าหรือเปล่าแต่ทักษะการหลอมรวมปกติแล้วควบคุมโดยฝ่ายเดียวไม่ใช่หรือเจ้าสมควรทำแบบนี้ได้ยังไงหวังตงเอ๋อตะคอกว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะเจาะลึกเรื่องนี้หรือไม่เรามาลงมือทำภารกิจกันเถอะเราดูดซับความแข็งแกร่งของมหาปราชญ์วิญญาณแล้วเราสามารถรักษาฐานะนี้ไว้ได้ชั่วคราวขณะที่เธอพูดร่างที่สวยงามอย่างเหลือเชื่อของการแปลงร่างมังกรผีเสื้อทองคำมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตที่ตกลงสู่พื้นโกดังที่สองมีขนาดเล็กกว่าโกดังแรกมากมีพื้นที่ประมาณหนึ่งในสามของโกดังแรกแต่มีเพียงหนึ่งในสามนี้ก็ยังถือว่ากว้างขวางมากมีหีบและของกล่องไม่มากนักและตอนนี้ฮั่วหวีเฮ่าเท่านั้นที่หันเหความสนใจไปตรวจสอบพวกมันได้เขาจดจ่ออยู่กับกับดักและกลไกต่างๆเมื่ออวตารทางจิตวิญญาณของเขาตามหลี่ชงเข้ามาที่นี่ในตอนนั้นดังนั้นตอนนี้เขาถึงรู้สึกได้อย่างแท้จริงว่าจักรวรรดิสุริยันจันทรานั้นมั่งคั่งเพียงใดมีโลหะหายากมากกว่าสามสิบชนิดที่เก็บไว้ในโกดังระดับสองนอกจากนี้โลหะหายากเหล่านี้มีราคาแพงมากและมีค่ามากทุกประเภทมีราคาแพงกว่าที่พวกเขาเคยเห็นในโกดังแรกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับโลหะหายากเจ็ดหรือแปดชิ้นที่เก็บไว้ลึกภายในมีอย่างน้อยห้าชนิดที่แตกต่างกันที่ฮั่ววีเฮ่าเคยได้ยินและไม่เคยเห็นมาก่อนโลหะหายากเหล่านี้มีปริมาณน้อยกว่ามากแต่นั่นเป็นเพียงปริมาณจำนวนของพวกมันอย่างน้อยที่สุดต้องคำนวณเป็นตันโลหะหายากในโกดังแห่งนี้ไม่สามารถวัดได้ด้วยเงินเครื่องมือวิญญาณของฮั่ววีเฮ่าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและแจ้งให้สามสาวทราบทันทีเกี่ยวกับกับดักและกลไกในโกดังนี้เชียวเชียวถามขึ้นเราจะเอาทุกอย่างที่นี่และจากไปหรือเราจะเดินหน้าต่อไปฮั่ววีเฮ่าตอบว่าเราจะทำเช่นนี้เชียวเชียวเจ้าสามารถเริ่มบรรจุสิ่งของลงในเครื่องมือวิญญาณประเภทการจัดเก็บของเราตามคำแนะนำของข้าเราจะเลือกเฉพาะของราคาแพงมันอาจไม่ใช่ของที่เราต้องการแต่มันมีค่ามากแล้วเราสามารถแลกเปลี่ยนพวกมันกลับจากจักรวรรดิพื้นเมืองอีกสามแห่งของทวีปโต้หลัวเป็นโลหะอื่นๆหากมีความจำเป็นตงเอ๋อชิวเอ๋อเจ้าสองคนจะตรงไปที่ประตูที่สามแล้วเราจะเปิดประตูที่สามด้วยมีดผู้พิทักษ์แห่งชีวิตของข้าเราไม่ต้องเข้าไปข้างในแต่เราต้องดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในถ้าเราเอามันออกไปไม่ได้เราต้องพิจารณาทำลายสิ่งที่อยู่ภายในตกลงทั้งสามสาวรับทราบพร้อมกันฮั่ววีเฮ่าพาร่างที่หลอมรวมกันของหวังชิวเอ๋อและหวังตงเอ๋อและเดินไปข้างหน้าพวกเขามาถึงประตูโกดังสามอย่างรวดเร็วฮั่ววีเฮ่าเปิดใช้งานการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขาตลอดเวลานี้ และแม้ว่าร่างกายสีทองจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ต่อสู้ เขาก็ยังสามารถเห็นสิ่งต่างๆ มากมาย ด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณของเขา อย่างแรก เขาสัมผัสได้ถึงแก่นแท้ของเลือดที่เฟื่องฟู ความแข็งแกร่ง และเลือดของมังกรทองของหวังชิวเอ๋อทำงานได้ดีกับร่างที่หลอมรวม ประการที่สองเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานแสงที่เฟื่องฟู ซึ่งมาจากหวังตงเอ๋อ รัศมีของหญิงสาวทั้งสองเกือบจะเท่ากัน ในการแปลงร่างมังกรผีเสื้อทองคำและไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบอย่างชัดเจน ความเร็วและพลังวิญญาณของพวกเขา ถูกขยายออกไปมากมาย และการวัดความแข็งแกร่งของพวกเขา อยู่ที่จุดสุดยอดของสิ่งที่มหาปราชญ์วิญญาณสามารถเข้าถึงได้ นั่นเป็นการประเมินแบบอนุรักษ์นิยมฮั่ววีเฮายังสงสัยว่าสถานะปัจจุบันของพวกเขาสามารถถูกมองว่าเป็นกายแท้วิญญาณยุทธได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ